อืม
แล้วบาดนี้เอ้ามึงก็อยู่กับนี่อยู่อยากได้มึงก็เอาซะส่วนตัวบัดนี้
จ้ะ
บาดนี้หูเมียขึ้นก็เลยมาปะโถฝันตัวนี้ซั่นดอก ก็ทอหันหลาความฝันน่ะฝันล็อกแรก
โอ้โหมันเข้าหวยหนูสิไง0550
เออ
แล้วก็ตัดหมื่นออกไปแล้วก็5,000เนี่ยมัน0550อยู่แล้ว
ก็จังหวะก็มาเกิดเบิ่ง
มันก็เข้าล็อกหนูสิหนูสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วเนี่ย
ก็ยังมา จังว่าบอกให้ฟังแล้วมันสิเป็นตัวได้จังว่าว่าตัวเนาะ
ตาสางถ้าจะตีนะตาสางเป็น4 405 450ก็ว่าไป
อืม
<laughs> ปานนี้ตาสางทีไรมันจะเป็นสี่ทุกที
เจ้
<laughs> เรื่องจริง
ตาซังตาซังก็มีกู
ใช่ใช่ใช่ก็ตาสางเนี่ยฝันทีไรก็จะเป็นสี่ทุกที
อืม
ถ้างวดนั้นฝันว่าเล่นดัมมี่กับแกใช่ไหม ออก64ก็ตี 64ก็ถูกงวดนั้น
อืม อืม
15,000ตาสางอยากได้เงิน15,000
แต่ทางอยากได้เงิน15,000ว่าซั่น อยากได้เก่าเจ้าส่วนตัวว่าซั่นผู้อายว่าน่ะเจ้าของก็อยู่นี่อยู่เก่าเจ้าส่วนตัวซั่นดอก
ก็ 150ก็ได้แล้วก็50
แล้วมา
500 ก็ได้
บาดนี้มาโหมเมียขึ้นป๊าดฝันตัวนี้ว่าซั่นดอก
<laughs> ฝันเมื่อไหร่
ฝันคืนวันเสาร์
เออโอ้โหอย่างแม่นเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวงวดนี้แหละจะถล่มทลาย
มานี่ความหนึ่งฝันว่าจังซี่เว้ย ฝันว่าผู้ใด